ขอเสนอเมนูผัดฉ่าหมูป่านะครับ ต่อไปนี้ไปหั่นหมูได้เลยครับ โอเคครับ ไป หมูป่าของเราหน้าตาจะแบบนี้นะครับหนังจะหนาน้อยนึงครับ โอเคไปหั่นกันนะครับ เอา จะเหนียวนะครับ ใส่ลงไป โอ้ หั่นเหนียวมากนะครับ เหนียวที่สุดเลยครับ อือหือ อื้อหือเหนียวขนาดนี้เลยครับ ต่อไปนี้เราก็หั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปนี้ก็รอไปผัดกันเลยครับ โอเคครับ เอาน้ำมันใส่เลยครับ กระทะร้อนแล้ว ใส่ไปโลด เอา ต่อไปนี้ หมูเทลงไป เอา เดี๋ยว คั่วหมูให้สุก พริกผัดฉ่าที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไป อ้าว เขย่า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  เอานี่ คั่วหมูให้หอม เสร็จแล้วเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปอ่า อ่อมไว้สักแป๊บนึง ต่อไปนี้ใส่เครื่องปรุงกันไปเลยครับ ของนัว รสดี น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เหล้าจีน พริกไทยป่น อ้าวตรงนี้เขย่าเลยครับ เขย่าไปเลย หอมไหมแป๊บหนึ่งครับ ใบมะกรูดพริกไทยอ่อนใส่เข้าไป จะได้หอมหอมนะครับ จะได้ขึ้นสมองเลย ต่อไปนี้ก็ อีกแป๊บหนึ่ง รออีกแป๊บหนึ่ง ต่อไปนี้เราก็เอาโหระพาใบกะเพราใส่เข้าไปครับ ต่อไปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่จานกันเลยครับ ว้าวน่ากินมากเลยครับ ถ้าใครชอบ กดหัวใจและกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบายกดกดครับ